กราบสวัสดีกับผมอีกแล้วนะครับ ผม Z0HD นะครับ วันนี้ผมก็จะสอนวิธีการเอา skin Usual Skin นะครับ เป็น skin ใน Arsenal ที่มีเอฟเฟกต์นะครับ แล้วเราเนี่ยสามารถเอา Usual Skin อันไหนก็ได้นะครับ ทีนี้เรากดเข้ามานะครับ หมายถึงว่า skin มีเอฟเฟกต์ Usual แต่ว่าเลือก skin ไหนก็ได้นะครับ เราสามารถทำซ้ำๆแบบนี้ได้หลายรอบนะครับ ตอนนี้เราทำซ้ำๆได้หลายรอบนะครับ ก็คือเราสามารถแบบว่าเอา skin Usual ที่มันมีเอฟเฟกต์ได้10 อันก็ได้นะครับ นี่พอเราเดินมาตรงนี้ครับวาล์วน้ำก็กด E ครับ กด E จนกว่ามันจะขึ้น something ไอ้ some passage is a passage open somewhere นะครับ นี่น้ำท่วม แล้วก็เดินเข้าไป แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะโผล่ไปสู้กับไอ้บอสแซนนะครับ ดูเหมือนว่าแกก็อยู่ในช่วงเวลาที่เลวร้ายนะ กด deploy ครับ เข้ามาแล้วก็ต้องตีบอส Thunder Tail เหรอเนี่ย โอเค ทีนี้ก็ต้องหลบกระดูกมันให้ได้นะครับ มันยิงแค่กระดูกมันไม่ยิงไอ้นี่หรอก ไอ้ Gaster Buster นั่นแหละบอสถือว่าตีง่ายมากนะครับ แต่ว่า Street Corner เนี่ยมันโผล่ออกมาน้อยมาก ตุ่ม แกมีเวลาที่ดีงั้นเหรอ ทีนี้เราก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอา skin อะไรนะครับ ผมเลือก skin อันไหนดีวะ เอ้ยยังไงก็เถอะผมใช้ไอ้นี่อยู่ผมใช้ไอ้ Doom อยู่ผมก็ใช้ Doom แล้วกัน ลาก่อน เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะย้ายเข้าเซิร์ฟ V ก่อนทีนี้ก็เข้ามาในเซิร์ฟเลยนะครับ เซิร์ฟ V แล้วก็เข้าล็อกเกอร์มาดูกันนะครับ นี่ skin แบบ usual skin นะครับ มันก็จะมีหัวใจสีฟ้า โดดไปโดดมารอบๆนะครับ มาดูกัน
Man, you just gotta go out there and get 'em, boy.
นี่ครับ skin อันหล่อเท่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมี skin จำกัดหรือเปล่าเพราะผมตอนที่ผมไปดู corner นะครับต่างชาติฝรั่งมาผมก็เห็นแบบโอ้โห skin โคตรเยอะเลยนะครับ ทีนี้ผมไปเลือกไอ้รางวัลเมื่อกี้ปุ๊บมันหายไปเลย
I'm making coffee. Anybody want coffee? I'm making coffee.
ผมรู้สึกว่าเหมือนไอ้รางวัลนี้น่าจะมีจำกัดนะเนี่ย usual skin เนี่ยต้องรีบเอานะครับเพราะเหลือไม่กี่ skin แล้วเนี่ยอย่างดีที่ผมเอาทันเนี่ยเอา Doom Slayer เอาเป็นว่าผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ